สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับ EP นี้เป็น0ถึงล้าน EP ที่ 12 แล้วนะครับห่างหายไปนานกับซีรีส์นี้นะครับตอนนี้พอร์ตของเราแตะ 6 หลักเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้พี่ๆดูว่าพอร์ตตอนนี้ไปถึงไหนแล้วและเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะมีข้อคิดสำหรับคนที่ชอบดูถูกเงินนะครับพี่ๆจะมีคนที่ชอบดูถูกเงิน5บาทดูถูกเงิน10บาทและแบบว่าเก็บเท่านี้ชาติไหนถึงจะได้นะครับวันนี้เดี๋ยวผมมาเล่าข้อคิดเรื่องนี้ให้ฟังเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปเริ่มอัปเดตพอร์ตกันเลยครับสำหรับเงินลงทุนส่วนนี้นะครับเราจะออมแบบสม่ำเสมอที่ 4,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่ามีจังหวะเหมาะสมก็จะลงเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษในกรณีที่หุ้นถูกมากๆเราจะลงเยอะเป็นพิเศษนะครับจุดประสงค์ของเราก็คือเน้นให้เงินทำงานเราจะเอาเวลาของเราเนี่ยไปทำงานและเอาเงินเนี่ยให้มันมาทำงานอีกรอบเพื่อที่จะสร้างกระแสเงินสดมาในอนาคตเป็นการลงทุนระยะยาวนั่นเองนะครับและซีรีส์นี้จะจบเมื่อมูลค่าของพอร์ตแตะ1ล้านบาทนะครับผมจะพาทุกคนค่อยๆไปนะครับสินทรัพย์ณปัจจุบันเนี่ยลงทุนในอะไรบ้างนะครับมีอัปเดตนิดนึงนะครับก็คือผมขายกองทุนหุ้นจีนไปแล้วแล้วก็เอาเงินสดเนี่ยมาเก็บไว้ก่อนแล้วจะรอจังหวะว่าจะลงทุนในอะไรดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือเงินสดครั้งนี้ก็ถือเพื่อรอโอกาสนะครับส่วนที่1เป็นพอร์ต DCA ตามในซีรีส์ DCA นะครับส่วนที่2เป็นกองทุนหุ้นไทยหุ้นอเมริกาแล้วก็ TMB 50นะครับก็คือกองทุนเซ็ต50ตอนนี้มีเท่านี้ครับมูลค่าพอร์ตสินทรัพย์ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะครับมูลค่าสินทรัพย์ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนมูลค่าสินทรัพย์ตามนี้เลยนะครับ BCPG เนี่ยมูลค่า 4,200 นะครับ InTouch 6,700 นะครับ LH 5,300 นะครับ OR 1,300 SCGP เนี่ย 5,200 นะครับแล้วก็ TDEX นะครับ TDEX ถ้าเกิดว่าพี่ไม่รู้จักนะครับ TDEX คือกองทุน SET50 นะครับที่เป็นอยู่ในสตรีมมิ่งนะครับมันเป็นกองทุนที่เรียกว่า ETF นะครับพี่ๆสามารถซื้อได้เหมือนหุ้นตัวหนึ่งเลยแต่ว่าพอพี่ๆซื้อไปเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกองทุนประมาณนี้นะครับส่วนตัวที่กำไรอยู่เนี่ยมี InTouch กับ LH นะครับที่กำไรย่อขึ้นย่อลงนะครับซึ่งไอตัวเลขแดงๆเขียวๆตัวเนี้ยเรายังไม่ได้ซีเรียสกับมันขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราจะลงทุนระยะยาวนะครับการที่มันแดงเนี่ยหมายความว่ามันกำลังถูกลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ DCA ออมทีละนิดทีละนิดเดือนละครั้งเดือนละครั้งไปทำไมถึงไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าเราทำการ money management หรือว่าการควบคุมการออมการเก็บของเราไว้เรียบร้อยแล้วนะครับระยะยาวแบบ5ปี10ปีเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองในรอบที่เศรษฐกิจขึ้นนะครับมูลค่าต้นทุนของเราอยู่ที่ 101,670 นะครับตอนนี้คือเหลือ 100,000 กับ243 บาทนะครับติดลบอยู่ประมาณ 1,426 นะครับหรือว่าลบ 1.4% ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรส่วนสัดส่วนก็ตามนี้นะครับก็จะหนักไปที่กองทุนเนี่ยประมาณ 60% นะครับทีนี้เป้าหมายทางการลงทุนของเราเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่1ล้านใช่ไหมครับทุกคนตอนนี้100,000นะครับก็คือ 10% แล้วนะครับทีนี้จะมีคนมาคอมเมนต์บ้างหรือว่าแบบอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นออมเดือนละ 4,000 น่ะกว่าจะถึงล้านน่ะ20 ปีออมเดือนละ 2,000 เนี่ยชาติไหนมันจะถึงออมเดือนละเท่านั้นเท่านี้ชาติไหนมันจะถึงนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแชร์นะครับเรื่องที่จะมาแชร์ก็คือจะมีหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะคือถ้าเกิดว่าเป็นคนรวยอ่ะทุกคนเขามีเงินของเขาอยู่แล้วแหละส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนจนผมพูดอย่างนี้เลยนะทุกคนถ้าเขาเปลี่ยน mindset ข้อนี้ไม่ได้เขาจะมีปัญหาการเงินไปตลอดชีวิตจนกว่าเขาจะเปลี่ยนเรื่องนี้ได้ก็คือบางคนชอบดูถูกเงินนะครับดูถูกเงินยังไงเขาดูถูกเงิน50บาทเงิน100บาทคนที่ดูถูกเงินเนี่ยเขาจะคิดแบบนี้ครับทุกคนขออนุญาตนะครับพี่ๆก็คือเขาจะพูดประมาณว่ากูออมเดือนละพันเนี่ยชาติไหนกูจะได้เงินล้านกูออมเดือนละ 2,000 เนี่ยชาติไหนกูจะได้เงินล้านสิ่งที่เขาคิดคือเขาจะคิดว่าเมื่อไหร่กูจะได้เงินล้านพอเขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือมันเป็นไปได้ยากเขาจะไปหาหลักฐานมา support อย่างเช่นเขาเชื่อว่าล้านหนึ่งเนี่ยการเก็บ 1,000 2,000 เนี่ยมันเป็นล้านหนึ่งไม่ได้หรือว่าแบบล้านหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลานานมากสิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะเอาเงิน 4,000 ที่เขาออมไปคำนวณดอกเบี้ยทบต้นเอ่ยเงิน 2,000 ที่เขาออมไปคำนวณดอกเบี้ยทบต้นเอ่ยคำนวณตามสูตรเลขสูตรคณิตศาสตร์อะไรของเขานะครับและผลมันจะออกมานะครับว่าต้องใช้ระยะเวลานานมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีความเชื่อที่ว่าเมื่อไหร่ก็อีกนานอ่ะกว่าจะได้เงินล้านหนึ่งนะเขาเชื่อว่าอีกนานกว่าจะได้เงินล้านกับอันที่2คือเขาหาหลักฐานมา support แล้วว่าผ่านการคำนวณเหมือนระบบการศึกษาสอนเข้ามาทุกคนเขาก็จะแบบสูตรคณิตศาสตร์ feel นั้นพอได้สูตรคณิตศาสตร์ที่รองรับความเชื่อมันก็โป๊ะเลยและเขาก็จะเชื่อว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันมีเงินแสนค่อยลงทุนเดี๋ยวฉันมีเงิน200,000ค่อยลงทุนเดี๋ยวโบนัสออกค่อยลงทุนเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ออกแล้วค่อยลงทุนก็คือเขาจะหาข้ออ้างที่แบบว่ารอให้เงินเยอะๆก่อนแล้วค่อยๆลงทุนสรุปก็คือคนแบบเนี้ยส่วนใหญ่พี่ส่วนใหญ่เนี่ยชีวิตการเงินเขามีปัญหาเพราะว่าเขาไม่ได้วางแผนวางระเบียบอะไรไว้เลยเขาคิดว่าเดี๋ยวมีค่อยลงทุนพอมีเขาจะเอาเงินไปใส่อย่างอื่นแบบที่ไปเที่ยวเอ่ยไปซื้อของนู่นนั่นนี่แบบของมันต้องมีแต่ถ้าเกิดว่าผมทำให้ดูเนี่ยก็คือวิธีนี้เราจะหักเงินเดือนเราออกมากันเลยนะครับจะน้อยจะมากจะเหลือเท่าไหร่จะเป็นเศษเหรียญจะเป็นอะไรแบบเนี้ยเราก็ไปฝากธนาคารเอาไปแลกเป็นแบงก์เอาไปแลกอะไรแล้วก็โอนเข้าพอร์ตแบบเนี้ยคือการเก็บเล็กผสมน้อยระยะยาวอ่ะทุกคนมันจะค่อยๆเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเรามีระเบียบวินัยในการเงินต่อให้มันน้อยน้อยน้อยใช่ไหมสมมติว่าตอนแรกตอนที่เรารายได้น้อยเนี่ยเราอาจจะออมแบบ500ตอนที่รายได้เยอะหน่อยก็จะเป็น1,000อ่ะเยอะขึ้นมาอีกก็จะเป็น 2,000 บางคนเยอะมาอีกพี่ๆบางคนที่แบบอายุเยอะแล้วเนี่ยเก็บได้เดือนเป็นหมื่นแบบเนี้ยก็คือเราไม่ได้จะออมแบบ 4,000 ตลอดไปเราไม่ได้จะออมแบบ 2,000 ตลอดไปเราจะออมตามสัดส่วนของรายได้ที่เพิ่มขึ้นถ้าพี่ๆฝึกทำแบบนี้นะครับโดยเฉพาะน้องๆที่อยู่มหาลัย รายได้ยังไม่เยอะ ถ้าฝึกทำแบบนี้ตั้งแต่เงินน้อย คุณจะเป็นคนที่มีวินัยทางการเงิน ตั้งแต่เงินน้อย พอมีเงินแสนเงินล้าน คุณก็จะเป็นคนมีวินัยทางการเงินที่มีเงินเยอะ สัดส่วนมันก็จะเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น จังหวะที่มันจะ 500,000 600,000 เป็น1ล้านเนี่ย มันจะง่ายมากๆ หรือว่าโคตรง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงทำซีรีส์นี้ขึ้นมาเพื่อหักล้างความเชื่อที่ว่าเก็บเดือนละ 4,000 เก็บเดือนละ 5,000 เก็บเดือนละเท่านั้นเท่านี้ชาติไหนมันจะถึงล้าน มีคนคอมเมนต์ด้วยว่าโอ้โหเนี่ยคำนวณมาแล้วนะเดือนละ 4,000 เนี่ยอีกประมาณ20 ปีอะถึงจะถึง1ล้านพี่ๆรอดูเลยมันจะถึง20 ปีไหมไม่ถึง20 ปีแน่นอนถึงล้านก่อนแน่นอนพี่ๆรอดูว่ามันจะถึงล้านได้ยังไงผมจะไม่เอาทฤษฎีมาเล่าให้พี่ๆฟังที่ผมทำซีรีส์นี้มาเพราะอยากให้พี่ๆเห็นคาตาว่าอีเงินเล็กๆน้อยๆอ่ะที่ผมพยายามเก็บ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 มาเนี่ยแล้วเอามาออมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้คือมันจะมีการเหวี่ยงขึ้นลงตามวัฏจักรของหุ้นมันจะมีช่วงที่แบบว่าขึ้นพี่ๆจะเห็นว่าพอร์ตผมเขียวแต่มันก็จะมีช่วงที่แบบว่าเนี่ยมันย่ออยู่แบบเนี้ยมันเรียกว่าการดอดาวของพอร์ตนะครับก็คือธรรมชาติของตลาดการลงทุนเนี่ยมันจะมีขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นย่อพอร์ตของเราก็จะย่อตามนั้นนะครับนี่คือเรื่องที่อยากจะแชร์ในวันนี้ถ้าพี่ๆฝึกตั้งแต่มันมีเงินน้อยไม่ดูถูกเงิน5บาท10บาทแบบนี้ค่อยๆเก็บไปเดี๋ยวมันจะเยอะเองจนพี่ๆตกใจนะครับก็หวังว่าข้อคิดนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อคิดในวันนี้ก็หวังว่าพี่ๆจะเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามให้ผมทั้ง3ช่องทางนะครับ Facebook YouTube TikTok ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ